ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคณามาศแซ่ผ้าเลขที่30ป 4/3 ค่ะ ครูประจำชั้นชื่อครูลัคนาเจริญสุขคฑามาศแปลว่า กระบองทอง วันนี้หนูจะมาเล่านิทานชาดกเรื่อง หงส์ทองคำ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงปรารภกับ ภิกษุณี ผู้ที่ไม่รู้จัก ประมาณการบริโภค ทำให้ชาวบ้านเกิดความเดือดร้อน พระพุทธเจ้าได้ทรงเล่าว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ เกิดได้มาเกิดเป็น หงส์ทองคำ ที่ระลึกชาติได้ และเห็นความลำบากของแม่และลูก ได้สลัดขนทองคำ เพื่อให้ทั้งสองเกิดความร่ำรวย แต่แม่เกิดความโลภอยากได้ขนทองคำมากขึ้น จึงจับ หงส์ทองคำมาถอนขนให้หมด แต่ขนเหล่านั้น กลายเป็นขนนกธรรมดา นางจึงเลี้ยงหงส์ทองคำ จนขนขึ้นใหม่ เมื่อขนขึ้นเต็มตัว หงส์ทองคำก็บิน หนีไป ไม่กลับมาอีกเลย ขอบคุณค่ะ